โหบ้านใหญ่มากนะทุกคนนะ เฮ้ย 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 ลุง ลุงครับ ใครอ่ะ ลุงใช่คนแถวนี้หรือเปล่าครับ เฮ้ย เฮ้ย ลุง เฮ้ย ไปไหนแล้ววะเฮ้ย เฮ้ยลุง เอ้า เฮ้ย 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 กลับบ้านนะทุกคน สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกท่านเลยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Knyaw Kon Baekpay นะครับก็วันนี้เป็นวันยามดีที่ผมได้มา มีโอกาสที่มาสำรวจ บ้านผีช่องแอร์ที่ถูกล่ำลือกันนะครับว่าบางครั้งเนี่ยคนอื่นเห็นผีเนี่ยมันโผล่ออกมาจาก เพดานนะครับทุกคนครับต่างๆนานานะบางครั้งก็ออกมาจาก ห้องน้ำนะครับทุกคนครับซึ่งผมคิดว่า เป็นเรื่องโกหกของคนที่ พูดถึงกันนะครับทุกคนครับ จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงเนี่ยวันนี้ผมมาถึงแล้วผมจะเดินเข้าไปสำรวจเลยนะโอเคครับเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะเข้าไปสำรวจกันเลยนะครับ ทุกคนครับนี่นะครับทุกคนบ้านช่องแอร์บ้านผีช่องแอร์ที่เขาล่ำดูเพดานนะครับทุกคนครับนะ เขาโหยอะไรจุดๆวะเนี่ย ที่เขาลือกันนะครับว่าเป็นบ้านผีเฮี้ยน นะ ผีช่องแอร์นะครับทุกคนครับนะไฟฉายผมสว่างพอที่ทุกคนจะได้ดูหรือเปล่านะครับนะ มันเปิดได้หรือเปล่า นี่นะครับทุกคนครับ ห้องน้ำมีคนบอกว่าเขาเจอผีช่องแอร์ในห้องน้ำนะครับทุกคนครับ อันนี้จริงหรือเปล่านะแต่วันนี้เฮ้ย อะไรร่วงวะ หูฝาดหรือเปล่าวะ นี่จะหูฝาดนะครับทุกคน ดูประตูนี้ผมเปิดดูนะ โอ้โห ล็อกนะครับทุกคน โหบ้านใหญ่มากนะทุกคนนะ โอ้ ประตูมันปิดเองนะทุกคนนะ เราจะไม่พูดเยอะนะ ให้ภาพมันอธิบายเรื่องราวดีกว่านะครับ ทุกคนครับทุกคน อะไรวะ เฮ้ย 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 ลุง ลุงเป็นใครครับ ลุง ลุงใช่คนที่นี่ ลุงครับ ลุง ใครอ่ะ ลุงใช่คนแถวนี้หรือเปล่าครับ ลุงครับ ลุงใช่คนแถวนี้หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย ลุง เฮ้ย ไปไหนแล้ววะเฮ้ย เฮ้ย ใครวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย กูเล่นอยู่อะไรกับอะไรวะเนี่ย กูเล่นอยู่กับอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ใครวะ เฮ้ยใครวะ เฮ้ย นี่กูเล่นอยู่กับอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย นี่กูเล่นอยู่กับอะไรวะ ลุงเขาเป็นใครวะเนี่ย กูโดดแบบดื้อๆเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยลุง เอ้า คนบ้าบอกวะ ทุกคนเห็นไหม บ้าเปล่า บ้าหรือเปล่าเฮ้ย คนติดยาบอกวะทุกคน ผีนี่ไม่ใช่แน่ๆนะผมว่า จะเป็นคนติดยาหรือเปล่า ลุง เมาหรือเปล่า เมาก็กลับบ้านนะ อะไรวะ ไม่กล้าเข้าใกล้นะทุกคนนะ <coughs> เฮ้ย เดี๋ยวผมหาไม้ก่อนนะครับทุกคน เฮ้ย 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 คนบ้าปะวะ มันล็อกด้วยนะทุกคน เฮ้ย มันมีอาวุธปะวะ นี่กูมาล่าผีหรือว่ามาล่าคนวะเนี่ย เฮ้ย ทุกคน เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรดังมาจากฝั่งข้างนอกนะ ผมว่าไม่ใช่แล้วแหละ เดี๋ยวผมกลับบ้านดีกว่านะ จะกลับบ้านหรอวะ เฮ้ย กลับบ้านนะทุกคน